ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ใส่เครื่องเยอะ มีหมูมีตับมีลูกชิ้น สามอย่าง ใส่น้ำปรุงก๋วยเตี๋ยว ใส่น้ำกระเทียมเจียว หอมๆ ตามด้วย ผักชีโรยหน้า ตามด้วยถั่วป่น ตามด้วย ซีอิ๊วดำ ตามด้วยนี่ครับ แคบหมูครับ เสร็จแล้วครับก๋วยเตี๋ยวแห้งครับ